ท่านเทียบการภาวนาเหมือนกับว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งมีเก้าอี้ตัวเดียว คนที่นั่งอยู่ในเก้าอี้นั้นเป็นเจ้าของบ้านสั่งคนอื่นทำงานได้ เราก็ต้องระวังอย่าให้ความโลภความโกรธความหลงมายึดเก้าอี้ของเราเราต้องนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่ตรงนี้ที่ลมหายใจเข้าออก รู้สึกลมที่ไหนก็กำหนดอยู่ที่นั่น แต่ให้มันเป็นที่สบาย เก้าอี้ของเราถ้าหากว่ามันไม่สบาย มีเศษแก้วบ้างอะไรบ้างมีตะปูบ้าง ใครจะนั่ง พอลุกขึ้นมาก็ความโลภความโกรธความหลงเขาก็ไม่ว่าเขาจะนั่งบงการเลยเราก็เลยกลายเป็นทาสของเขา เพราะฉะนั้นต้องจัดเก้าอี้ของเราให้ดีลมเข้าก็ให้สบายลมออกก็ให้สบาย นึกให้ความสบายนั้นแผ่ทั่วตัว ในขณะนี้เราไม่มีงานอื่นที่จะต้องทำ ออกจากนี้แล้วมีงานที่จะต้องทำเราก็อยู่ตรงนี้ได้เหมือนกัน นั่งอยู่ในเก้าอี้ของเรา บอกให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ได้ แต่อย่าให้ กิเลสทั้งหลายแหละเข้ามายึดเก้าอี้ของเราก็แล้วกัน ให้สติให้มีปัญญานั่นเป็นเจ้าของบ้าน สิ่งที่จะเข้ามาในบ้านให้ก็ให้เป็นทาสของเราก็แล้วกัน เราอย่าไปกลายเป็นทาสของเขา เรามีเก้าอี้ของเราเป็นสมรภูมิของเราเป็นที่มั่นของเรา ให้เก็บไว้รักษาไว้ให้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน เราจะได้เป็นเจ้าของบ้านจริงๆ อะไรที่เป็นไปเพื่อความสุข ความเจริญที่ ถาวร เราก็ทำได้ อะไรเป็นไปเพื่อความทุกข์อย่าให้มันยึดเก้าอี้ก็แล้วกัน